โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจไม่ต้องเจ็บปวดเมื่อเกิดปัญหาภายหลัง สนใจเข้าร่วมโครงการหลักฐานเตรียมไว้ทุกอย่างอธิบายดังๆโปรดฟังเรื่องราวดีๆบัตรประชาชนคนเป็นเจ้าบ้านหรือบัตรทางผ่านเป็นหลักฐานการเป็นเจ้าของที่ กรอกรายละเอียดยืนยันทำความเข้าใจให้ดีเพียงเท่านี้ท่านก็มีตำรวจคอยดูแล ก่อนออกจากบ้านตรวจสอบทรัพย์สินเก็บไว้ให้ดีป้องกันการเกิดอัคคีให้ปิดปืนไฟอย่ามีข้อแม้ ขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้คอยสอดส่องดูแล
สวัสดีครับ ขอแนะนำเรื่องโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ยินดีไหมครับ เป็นโครงการที่ดีไหม ดีนะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาติดต่ออีกครั้งนึงเพื่อลงการ การต่อแนะนำต่างๆอีกทีนะ เดี๋ยวเรา ที่พึ่ง ของตำรวจสถานีตำรวจภูธรถ้ำพรรณรา จะฝากทุกปีนะทุกเทศกาล ครับครับ
ก่อนออกจากบ้านตรวจสอบทรัพย์สินเก็บไว้ให้ดีป้องกันการเกิดอัคคีให้ปิดปืนไฟอย่ามีข้อแม้ ขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้คอยสอด